สวัสดีเพื่อนๆ เราตั้มจาก tceramic หนึ่งหกแปด เอง วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มาเรียงชิ้นงานในเตาเผาเซรามิกกันนะครับ ชิ้นงานที่เราจะเรียงในวันนี้ก็เป็นถ้วยฟูและถ้วยตะไลนะครับเพื่อนๆสำหรับการเรียงชิ้นงานในเตาเผาเซรามิกนะครับ เราต้องเรียงจากด้านบนลงมาด้านล่าง ค่อยๆเรียงจากด้านในออกมาด้านนอกนะครับเพื่อนๆ ที่ต้องเรียงจากด้านบนลงมาด้านล่างเพราะว่าเพื่อป้องกันเศษฝุ่นตกลงมาใส่ชิ้นงานด้านล่างนะครับ เราก็เลยต้องเรียงจากด้านบนลงด้านล่าง ชิ้นงานที่เพื่อนๆเห็นคือถ้วยฟูนะครับ เรานำถ้วยฟูเข้าไปเรียงในเตาเผา เมื่อเราเรียงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาตรวจความเรียบร้อย ตรวจฝุ่นของชิ้นงานที่รถเข็นที่นอกเตานะครับ วิธีการเรียงชิ้นงานที่นอกเตานะครับ ในรถเข็นเราจะเรียงจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ เพื่อนๆ พอเรียงเสร็จแล้วเราต้องมาตรวจฝุ่น เศษฝุ่นที่จะตกลงมาใส่ถ้วยนะครับ ก่อนที่จะนำชิ้นงานเข้าไปในเตาเผานะครับ เพื่อลดโอกาสที่ชิ้นงานจะเสียหายนะครับ เพื่อนๆ เราเลยต้องค่อยๆทำทีละใบ จากนั้นเราก็เข็นรถเข็นเข้าไปในเตาเผานะครับ นี่เราเข็นไม่ไหวแล้ว เราก็เลยใช้เหล็กช่วยค้ำยัน วันพรุ่งนี้เราต้องเผาเตา สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย